สัมมาทิฏฐิเนี่ยการรู้ชอบ การที่เราไม่ได้ไปตัดสินว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นมันจะไม่ใช่หรอก สิ่งที่คนไข้กำลังทำมันไม่ดีหรอก เราเข้าไปอยู่ ในบทบาทของเขาหรือยัง พอที่จะบอกว่าเอาสัมมาทิฏฐินั้นเอามาทำให้เป็นประโยชน์ แล้วก็เอามาอยู่ในมือของโลกใบนี้ เพราะเราตายไปก็เอาไปไม่ได้ จริงๆ แล้วงาน Healthcare เนี่ยค่ะเป็นงานทีมเวิร์กล้วนๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกๆคนมีความสำคัญนะคะ แต่บทบาทหน้าที่ที่ตัวเองจะต้องแสดงและ action ตาม HA นะคะ ก็จะแตกต่างกัน นั่นอ้อมคิดว่ามันเป็นบทน่ะเหมือนบทละครน่ะตัวเอง แต่จริงๆ แล้วพอออกมาก็จกส้มตำจานเดียวกันถูกไหม
อ่า
ก็มากินข้าวก็มาแบบเฮฮาอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูแลจิตใจตัวเองให้ดีนะคะ ดูแลร่างกายตัวเองให้ดี และที่สำคัญดูแลกันและกันให้ดีนะคะ เพราะว่า energy ดีๆเนี่ยจะทำให้ทุกๆคนเนี่ยสามารถไปต่อได้ คุณไม่รู้หรอกว่าวันนี้เป็นวันที่เขาอยากที่จะไม่อยากอยู่บนโลกนี้แล้ว แต่คุณอาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่แบบมาช้อนความรู้สึกเนี้ย แล้วทำให้เขารู้สึกไปต่อได้ด้วยความเป็นกัลยาณมิตรนะคะ ก็อยากให้ Healthcare เราคงสิ่งนี้ไปนานๆค่ะ